สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะ กับโกกอล์ฟคนชอบบอลประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม วันนี้ก็ยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันอีก หนึ่งวันนะครับ ยังคัด สาม คู่เน้นๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคย เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับผม คู่ระหว่างไลซิกจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลนะครับ ไลซิกเจ้าบ้านนี่อยู่อันดับที่ ยี่สิบเก้า ของตารางคะแนนนะครับผม แข่งมาแล้ว สอง นัดก็แพ้ทั้งสองนัดนะครับผม ได้ สาม เสีย ห้า นะครับผม ยังไม่มีคะแนนแม้แต่คะแนนเดียวในรายการนี้นะครับ สอง นัดล่าสุดนี่ที่แพ้มาก็คือแพ้แอตเลติโกมาดริดนะครับด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง และนัดล่าสุดนี่แพ้ให้กับยูเวนตุสนะครับผมด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม ถือว่าออกสตาร์ทไม่ดีเลยทีเดียวสำหรับในรายการนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างไลซิก ส่วนฟอร์ม ห้า นัดในลีกนะครับผมเขาก็ชนะ สาม เสมอ สอง นะ และก็ยังรั้งอันดับที่ สอง รองจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ที่คะแนนนี่เท่ากันนะ แต่ลูกได้เสียนี่เป็นรอง ไอ้บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเลยทำให้บาเยิร์นมิวนิกนี่ได้ครองจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับผมออยู่อันดับที่ ห้า ของตารางคะแนน แข่งไปแล้ว สอง นัดนะครับผมก็ชนะทั้ง สอง นัดได้ ห้า เสีย หนึ่ง นะครับผมมีอยู่ หก คะแนนสองนัดในรายการนี้นะครับผมนัดแรกนี่เอาชนะ เอ ซี มิลานมาได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญามาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับผมผลงานในลีก ห้า นัดนะครับผมก็ชนะทั้ง ห้า นัดรวดเลยและนัดล่าสุดนี่ก็เอาชนะเชลซีมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับผม ทำให้พวกเขายังรั้งจ่าฝูงอยู่ในลีกขณะนี้นะครับ สถิติคู่นี้เคยเจอกันมา สาม ครั้งนะครับผมก็เป็นทีมเยือนลิเวอร์พูลนะเอาชนะไปได้ทั้ง สาม ครั้งเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นสถิติใหม่นะครับผมที่ข่มเจ้าบ้านได้เลยอ่า และก็ทัศนคติของคู่นี้นะครับผมไลซิกนี่อาจจะได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านและฟอร์มการเล่นในลีกนี่ก็ถือว่าไปได้สวยเลยทีเดียว แต่ในบอลรายการนี้นะครับผมมาเจอกับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นของแสลงสำหรับไลซิกเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าลิเวอร์พูลนี่ฟอร์มตอนนี้กำลังฮอตสุดขีดเลยทีเดียว โมเมนตัมนะครับผมอมองดูแล้วก็น่าจะออกมาในรูปแบบเดิมๆนะครับและกำแพงนี่ก็มาอยู่ทางฝั่งของทีมเยือนนะ ศูนย์จุดห้า ถือว่าไม่สูงมากสักเท่าไหร่นะครับผมลิเวอร์พูลก็น่าที่จะข้ามได้ เหมือนครั้งเดิมๆนะครับผม คู่นี้ให้มองไปทางที่ทีมเยือนเจ้าบ้านนะครับผมน่าจะมีเฮแน่นอนครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนาจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเจ้าบ้านบาร์ซ่านี่อยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนนนะในรายการนี้แข่งไปแล้ว สอง นัดนะครับชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ได้ หก เสีย สอง นะครับผมมีอยู่ สาม คะแนน ในรายการนี้นะครับผมนัดล่าสุดนี่ก็เอาชนะยังบอยไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับผมถือว่าผลงานนี่โอ้ดี ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าบ้าน ทีมยักษ์ใหญ่แห่งสเปนนะครับผมส่วนผลงานในลีกนะครับผมยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดนี้ก็ ชนะติดต่อกันทั้ง ห้า นัดรวดเลยทีเดียวนะครับผมและนัดล่าสุดนี่เปิดบ้านเอาชนะเซบีย่าไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ถือว่าฟอร์มในลีกเขานี่ก็สุดยอดนะครับผมสำหรับเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาส่วนทีมเยือนนะครับผมบาเยิร์นมิวนิกอยู่อันดับที่ สิบห้า ของรายการนี้แข่ง สอง นัดชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ เก้า เสีย สาม นะครับมีอยู่ สาม คะแนน อ่าเท่ากับบาร์เซโลนาเลยทีเดียว นัดล่าสุดนี่ในรายการนี้ก็แพ้ให้กับแอสตันวิลล่านะครับผมด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ผลงานในลีก ห้า นัดนะครับผมหลังสุดนี้ก็ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดนี้ก็เอาชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้นะครับผมด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ก็ยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในลีกอยู่เช่นกันนะครับผมสถิติคู่นี้เคยเจอกันมานะครับผมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้ เก้า นัดเลยทีเดียวเป็นบาร์เซโลนานะครับผมชนะได้เพียงนัดเดียวนะครับผมส่วนบาเยิร์นมิวนิกนี่ชนะไปถึง แปด นัดเลยทีเดียวถือว่าเป็นสถิติที่ข่มเจ้าบ้านอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับผม คู่นี้เป็นทีมใหญ่จากสองลีกนะครับมาเจอกันแต่ฟอร์มก็ดีพอๆกันเลยนะครับผมบาร์เซโลนาอาจจะได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านนะครับผมแต่ขุมกำลังผู้เล่นไม่ได้เหนือกว่าทีมเยือนแม้แต่อย่างใดเลยนะครับและกำแพงเปิดมานี่เสมอเจ้าบ้านนะครับผมโดยเฉพาะ ไอ้บาเยิร์นนี่ผมมองว่าไม่น่าที่จะเป็นรองเลยอ่าและเกมนี้นะครับผมก็ไม่น่าที่จะแพ้ให้กับบาร์เซโลนาด้วยอย่างขี้เหร่นี่ก็น่าจะมีเสมอนะครับผมหรือเผลอๆอาจจะมีพลิกชนะเป็นเช่นเดิมเลยทีเดียวอ่าส่วนคู่ที่สามนะครับผมจะเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมจะเปิดบ้านพบกับสปาร์ตาปราก คู่นี้เจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับผมอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนนะครับแข่งมาแล้วสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับผมได้สี่ อ่ายังไม่เสียประตูนะครับผมมีอยู่สี่คะแนน รายการนี้นะครับผมนัดแรกเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับนัดที่สองบุกไปเอาชนะสโลวาบาลิสตานะครับผมด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ถือว่าเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียวสำหรับเจ้าบ้านนะครับผมส่วนผลงานในลีกห้านัดหลังสุดนะชนะสามนัดเสมอสองนัดนะครับนัดล่าสุดนี่บุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ดีเลยทีเดียวนะครับในลีกของแมนซิตี้ทำให้พวกเขาตอนนี้นะครับรั้งอันดับที่สองรองจากลิเวอร์พูลอยู่ในขณะนี้ครับ ส่วนทีมเยือนอย่างสปาร์ตาปรากนะครับผมอยู่อันดับที่สิบของตารางคะแนนแข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับผมนัดแรกนี่ชนะเมาโม่มาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับและนัดที่สองเนี่ยก็เสมอสตุตการ์ดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมได้สี่เสียหนึ่งนะครับมีอยู่สี่คะแนนถือว่าเป็นผลงานที่ไม่เลวเลยทีเดียวส่วนผลงานในลีกห้านัดหลังสุดนี่ก็ชนะรวดเลยนะครับอ่าหลังตำแหน่งจ่าฝูงอยู่ในลีกขณะนี้ ถือว่าเป็นผลงานดียอดเลยนะครับสำหรับทีมเยือน วันนี้นะครับผมแมนซิตี้อาจจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะ ทั้งชื่อชั้นของนักเตะก็ดูดีกว่าทีมเยือนอย่างสปาร์ตาปรากนะครับผมคงประมาทไม่ได้เลยทีเดียวเพราะฟอร์มของทีมเยือนนี่ก็กำลังร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ และเรทกำแพงก็มาสูงสูงถึง สองจุดถึงสาม เมตรเลยทีเดียวนะครับผม เพราะฉะนั้นผมมองว่าแมนซิตี้ชนะก็น่าจะชนะในบ้านแต่คงจะก้าวข้ามกำแพงไม่ไหวนะครับผม สกอร์น่าจะออกมาประมาณสัก สอง ประตูต่อศูนย์ประมาณนี้นะครับผม คู่นี้ให้มองไปทางทีมเยือนอย่างสปาร์ตาปาร์คนะครับผมถึงแพ้ก็ไม่น่าที่จะข้ามกำแพงนะครับอ่าก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆสามคู่เน้นๆครับผม